เจ้ามาพอดีเลย เอ้า นี่ม้าขาวที่พี่จับมาได้นี่ ไปพาม้าตัวนี้มาทำไม ฮะ
เสด็จพี่กระหม่อมฉันจะพาม้าขาวตัวนี้มาเข้าเฝ้าเสด็จพี่นะพะยะค่ะ
ทำไมน้อง
แต่พอกระหม่อมฉันไปถึงที่คอกม้ากระหม่อมฉันเห็นพระมเหสีแสนโสมกำลังจะฆ่าม้าขาวตัวนี้อยู่พอดีเลย
แสนโสมจะฆ่าม้าด้วยเรื่องอะไรกันเพราะอะไรอ่ะ
กระหม่อมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกพะยะค่ะแต่ถ้าม้าขาวตัวนี้เป็นอะไรไปเสด็จพี่น่ะจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
เออ
เอ้ย คนจะไม่ใช่ฮี
อืม
มองหน้ามึงมองหน้าแล้วร้องฮีเฉย
ถ้าม้าตัวนี้เป็นอะไรไปพี่ต้องเสียใจตลอดชีวิต เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
เพราะว่าม้าขาวตัวนี้ คือพระพี่นางอรัญญาพะยะค่ะ
อะไรนะ เป็นไปได้ยังไงคืออรัญญา
ใช่พะยะค่ะ
อรัญญาคือม้าขาว
เรื่องจริงฝ่าบาท
เกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
เขาคือม้าขาว
แล้วเขาจะรู้เรื่องหรือเปล่า
อรัญญาเนี่ยรู้ดิ
เป็นความจริงหรือเปล่าเนี่ย
ชื่ออรัญญาใช่ไหมจ๊ะ องค์ทรงประสิทธิ์นี่ผัวเธอใช่ไหม เคยจูบเธอไหมเคยกอดเธอไหม เขาจูบตรงไหนอะ ไม่จูบอะไรตรงนั้นน่ะ
ภาษาม้าจูบตรงแก้มตรงนี้
เฮ้ยรู้รู้จริงรู้จริง
ม้า
อืม
ปากเมลแบะๆบานๆดูสิเนี่ย ฮะมันไปโดนอะไรหนีบมา โดนประตูหนีบเหรอ ไม่ใช่ประตูแล้วมันโดนอะไรหนีบมา ถึงว่าสิ
วันนี้ฉันแพ้มันจริงๆจ้ะ มา เขาเรียกคนอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
บอกแล้วว่าอย่าประมาท
แน่ไปกับเขาด้วยเหรอเนี่ย ไม่ใช่
แล้วเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ไม่เปิดไฟเปิดไฟไม่เปิด
แล้วอะไร อรัญญาจะกลับกลายร่างเป็นคนได้ยังไงอะ
เสด็จพี่รอก่อนพี่ค่ะกระหม่อมฉันกำลังให้คนไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดเราจะได้พิสูจน์ความ
ใครจะมาช่วยนาง พานทอง
เสด็จพี่
จริงกันว่าม้าขาวตัวนี้ใช่
เฮ้ย
เสด็จพี่ไหมคะ
พระพี่นาง แสนโสม
ช่วยหม่อมฉันด้วย
ตายแล้วไปโดนอะไรมาเนี่ย
ก็อีม้าป่าผีสิงตัวนี้ทำร้ายหม่อมฉันมาสิไหมคะ
ไม่จริงพระบิดาโกหกพระบิดาโกหกสิ่งที่กระหม่อมฉันเห็นพระบิดาต่างหากจะทำร้าย
เจ็บไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาตัวนี้เขาไม่
เฮ้ย เป็นเจ้าเหรอ นี่น้องเขาอยู่นี่สภาพจะเป็นเจ้า
เมื่อก่อนเคยเป็นเจ้าอยู่แต่ตอนนี้เลิกแล้ว
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ไม่มีทุน
คนละเจ้าคนละเจ้า
เสด็จพี่ ต้องช่วยหม่อมฉันนะเพคะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่จัดการให้ใจเย็นแล้วเขาจะมาตอนไหนพี่ใจร้อน
ก็
แล้วอรัญญา
เดี๋ยวรอก่อนพี่ค่ะ
เจ้ารอก่อนนะเจ้ารอก่อนนะอรัญญา
เจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
พวกลุงถ่ายรูปอุ้มไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนะมานี่เจ้ามานี่ก่อน
เสด็จพี่ใจเย็นๆนะพี่ค่ะ
พี่อยากให้เขามาไวๆอ่ะ
เสด็จพี่รออะไรล่ะเพคะทำไมไม่จัดการมาล่ะเพคะ
เออ เดี๋ยวรอคนบุคคลสำคัญมาคนหนึ่งก่อนนะพี่จะจัดการให้ มาทำลายเจ้าแน่นะ
ใช่ไหมคะ
ใจเย็นก่อนใจเย็น มาตอนไหนเนี่ย
มงคล มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคล เปียก
เปียกอะเปียกที่เปียกที่ว่าเอ่มตัวเล็กๆน่ารักน่ารักยิ้มหวานน่ะ <laughs> มองคล
เฮ้ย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 
เฮ้ย
มึงเรียกใคร
มงคล
เตือนด้วยความหวังดี มึงมองข้างโรงลิเกที่นะเห็นป่ะ อาจจะมีชื่อนายมงคลอยู่ก็ได้ แล้วมึงคิดว่าเนี่ยไอ้บ้านหลังเนี้ยนายมงคลจะไม่โดนเผาเฉลอ มึงเรียกดีๆเดี๋ยวจะตามมึงกลับบ้านซะ
เฮ้ยมึงไปมึงไปมึงไปตามหลวงพ่อก่อนไป
ไปตามหลวงพ่อทำไม
ให้ไปส่งนาวัดเนี่ย
จะไปเดือดร้อนอะไรเขาเล่าเขาจำวัดไปแล้ว
อะไรนะ
จำวัด
เอาแล้วบวชมาตั้งนานยังจำไม่ได้อีกเหรอวัดน่ะ
อีบ้า
ไอ้
ไม่ใช่ก็ไม่รู้
จำวัดหมายถึงพระนอน
อ้อยนอน
พระนอน
เลยเนี่ยเค้งอ่ะ
เข่งเข่ง
เข่งเข่งเข่ง
พระเค้ง พระเค้ง
นี่ โอ้โห นี่นี่นี่ฮี่เด็ก
อะไร
ฮี่อย่างนี้ฮี่เด็ก
มาเด็ก
อ๋อม้าอย่างเงี้ยม้าเด็ก
ม้าเด็กเขา
เพราะเพราะว่ามันร้องยังไงนะ
เออ
ฮี่ นี่
อันนี้เขาเรียกฮีเด็ก
ฮี่เด็กเบาๆรู้เลยเนี่ยม้าเด็ก
แค่ฟังเนี่ยรู้เลยอะ
และฮีผู้ใหญ่อ่ะ
อ๋อม้าผู้ใหญ่ร้องอย่างนี้
มาผู้ใหญ่
มันมันจะเป็นไอ้นี่ปราดเปรียวหน่อย
อ๋อ
อ๋อมันดูแข็งแรง
เออ
ใช่รุนแรง
แล้วถ้าเกิดม้าแก่ล่ะ
เอ้ย
โอ้
จะขาดใจแล้ว
กว่า กว่าจะได้แต่ละที่เนาะ
ไม่จะขาด
ลมแทบหมดกว่าจะได้แต่ละที่
นี่ฮี่บอกฮี่ฮี่แรงฮี่เออ ฮี่เหมือนตัวเก่าคนนู้น
โต
แต่ว่าตัวนี้ตัวเก่าฮี่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหลุด
อะไรหลุด
อะไรหลุด
มามีน้อง
อ๋อ
อ๋อม้ามีน้อง ม้ามีน้อง
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำว่าฉันเดินไม่ได้
กูตามมันลงมึงไม่ทันจริงๆนะ
I am out of the day
เฮ้ยหมาชอบอีดง
สุบัติ เอ้ย อุ้ยมาคำนู้นนี่
เออหมาชอบไปไปร้องให้หมาฟัง
ทรงพลังดังเฟือละลีที่แม่เคยแดก
นี่
เฮ้ย ทะยานมุมพุ่งเปิดเพอ
คู่แข่งกับเปิ้ลไอริน
ได้
เขาคือ
เขาคือ อีปิ้นไอรัว
มันไม่ต้องพูดอีก
ไม่ถูกใจมึงสักอย่าง
ใจมันไม่ถูกใจกู มาอย่ามาหาคำนี่
อะไรอ่ะ
อ้าวแล้วไปไหนอะแฟนหนูอะ
ได้มาเปล่าพานอ่ะ
นี่ไง
เนี่ยเหรอ
ใช่
พานทองจากเขาสามร้อยยอด
ร้านของขายของชำหน้าวัดเนี่ย
เขาให้ไปเอาที่สามร้อยยอดไปเอาที่ไหนมา
เออ
ไม่ใช่อันนี้
แล้วอันไหนไม่ใช่อันนี้
อันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่พานเหรอ
ไม่ใช่
เอาแล้วเอาอะไรมา อะไร อันนี้เรียกว่าอะไรนะ และอันนู้น
พัน
อันนี้เรียกว่า อันนู้น
พัน
อันนู้น
เฮ้ย
พี่นี่เดี๋ยวอย่าให้หนูงงดิ เอามาช่วย คนนี้ปะ
แสงโสมเจ้ารอ
คนนี้แหละ
สักครู่
ถวายบังคมเขา
แหม
เดี๋ยวบุคคลสำคัญมาก่อนเดี๋ยวพี่จัดการให้
อืม
จัดการ
จะไป
เจ็บตรงไหน
นะเพคะ
ในนี่ไม่ได้ดิถวายบังคมเพื่อพระข้าฝ่าบาทเอ้ย
เจ็บตรงไหน เฮ้ยตะกรวด
โอ้ตะกวด พูดว่าตะกวด พูดว่าตะกวดว่ากู
ตะกรวดตะกรวด
มันเขาว่ากูเป็นตะกวด
ตะกรวด
ไม่กล้าออกเสียงเดี๋ยวไม่ถูกใจมึงอีก
เฮ้ย
มึงไปหาไก่ดิบมาเดี๋ยวนี้เลย
เอาไปทำไมอ่ะ
เอาไปทำไม
ก็ตะตะกวด
ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย
ตัวคนตัวคนตัวคน
มี มีเกล็ดด้วยตรงนี้
ไม่ เขาไม่ได้เหี่ยเกตลงหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไหนคนที่มันจะมาช่วยอารยา
นี่ นี่นี่นี่มาช่วยนี่มาช่วย
นี่แหละเฮ้ยอุ้ยอุ้ยคัน
ขอเดชะองค์หญิงแสงโสม
ทำไม
รีบเล่นและรีบเข้าเถอะพระเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะ
ทำไมล่ะ
ลูกองค์หญิงดื้อชิบหายเลย วิ่งอะไรนักหนาเนี่ยพวกมึงเนี่ย
วันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์
กูไม่สุขกับใครหรอก
เออ
พ่อ
นี่คืออะไร
นี่คือพาน
ไหน
เอามาช่วย
เฮ้ย ทำไมอเล็กจังนี่คือ ไอ้นู้นน่ะ
พาน
เอามาช่วย
เอามาช่วยเดี๋ยวเอาเลือด
เอาอันไหนช่วยเนี่ย
เอาดิ
ทำไง
เอาเลือดจากเนี่ยยังตัวดีเนี่ย
แสงโสมเนี่ย
ใช่เอาเลือดจากทรวงอกของมันนะไปลดล่างม้าตัวนั้นเดี๋ยวกลับกลายมาเป็นคนเหมือนเดิม
ก็ทำเลยทำเลยทำเร็ว
เสด็จพี่ จะไปไหนแล้วไหมคะ
เร็ว เดี๋ยวได้ให้
ช่วยผมฉันก่อนสิไหมคะ
เร็วสิเร็ว
ไปไปทางนู้นไปทางนู้นเดี๋ยวตบซะ
เธอเป็นใครฮะ
นี่ผู้หญิงคนนี้คือแสงโสมตัวปลอม
เอาแล้วตัวจริงอยู่ไหน
อยู่แถวเนี้ย
เธออะไรมาพูด
มองยังไงให้มันเป็นแสงโสมไม่ดูสภาพมันดิ
ทำไม
ทำไม
นี่ยังกะ อีหมาปอม ไปไปลงไปข้างล่างไปเดี๋ยวถีบล่วงไป
โอ้โห โอ้โห เก่งเก่งจริงๆตัวเท่าลูกหมาเนี่ย
อุ้ย
โอ้โหมันว่าเว้ย
มันว่ามึงอีดงโอ้อย่าไปยอมอย่า
ยอมไม่ได้กูยอมไม่ได้
มึงเอาเอา เอา
แล้วจะมาย่อให้มันทำไม
นี่ แผ่นลิสยาสมทำงาน ตัดกระโปรงใหม่เลยทีนี้
เอ้าก็ต้องลงทุนหน่อย
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วใครจะเหมือนมึงล่ะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
พูดมาก พูดมากจะถีบซะ
เออใจเย็นใจเย็น
แม่งอีเย่อีพุดเดิ้ล
ฮะ พุดเดิ้ลโถเอ้ย มึงเนี่ยนะพี่นุ่นไม่ดูแลตัวเองมั่งเลยเนี่ย
ทำไม
มึงดูสภาพเนี่ยมาว่าเป็นพุดเดิ้ลมึงดูตัวเองไหมเนี่ยพี่นุ่น
เดี๋ยวก่อนแม่งไม่น่าเรียกกูว่าพี่เลยจริงๆนี่ถ้าไม่มีคำว่าพี่นุ่นกูเคืองจริงนั่นน่ะ
เอาแล้วจะให้เรียกว่าอะไร
เอาสิเอาเอาเอา
น่ะกูบอกแล้วกูไม่พูด ไม่ถูกใจ
เออ
เนี่ยพระพี่
มัน
เป็นเพื่อนกันน่ะ
นางมองหน้าของฉันได้ดีเหมือนฉันคือใครจำได้ไหม
เธอเป็นใครฉันไม่รู้จัก ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ออกไปเหรอออกออก
ทำไม
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยแม่งสู้แม่งสู้
มันนี่มึงมาอยู่ตรงนี้
ทำไมคิดว่ากลัวเหรอ
สู้
มึงพุ่งเลยนะ
ก็มาสิ
ปากดีเหรอ
ทำไมทำไมไปไป
เฮ้ย
ไป
โหมึงนี่
ดีนะเบรกทันน่ะ
ทำไม
ถ้าเบรกไม่ทันกูให้จะสะเทือนโบบางเลย
บางบ่อ
ที่ไหน
ไม่
หายหมดเวลาทำงานแล้วพูดผิด
ตะกุกตะกัก
เอาไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
พระพี่นาง
เธอเป็นใครฮะ
มองหน้าหมอฉันที่ดีหมอฉันคือใครจำได้ไหม
ฉันจะรู้ได้ไงเธอยังไม่รู้ตัวเองเลย
ถ้าหากว่าพี่นางจำไม่ได้ฉันจะบอกให้รู้คนที่อยู่ตรงหน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้หม่อมฉันก็คือ แสงโสมไงเพคะจำได้ไหม
ฮะ ขาหายแล้วเอาใหญ่
เธออะไรมาพูดว่าเธอเป็นแสงโสม นี่ ฉันจะบอกอะไรให้รู้นะ
ทำไม
อีแสงโสมอะฉันฆ่ามันตายตั้งนานแล้ว
วันนี้พูดถูก
อ้าว
มึงเก่งว่ะ
เล่นมาห้าคืนพูดไม่ถูกได้ยังไงล่ะ
เออดี พระพี่นาง ในเมื่อวันนั้นพระพี่นางจะฆ่าหม่อมฉัน
รีบจัดการเลย
วันนี้หม่อมฉันจะฆ่าพี่นาง
เอาเลือดมา
ทำไม
ด้วยมือ
เสด็จพี่
ของหม่อมฉันเอง
เดี๋ยว จะได้เรื่องไหมเนี่ย ดำดงเสียงสอง
รีบไปเถอะ ฆ่ามันแล้วก็ฆ่าตัวมึงเองด้วย
ไป
น่ารำคาญเหลือเกิน
แหมน่ารำคาญ
เดี๋ยว
น่ารำคาญ
เสียงสอง ดำดง ตายแล้วจะได้เรื่องจะได้ผลไหมเนี่ย
ยังไม่เห็นทำอะไรเลย
มันแทงแล้วเอาเลือดมาแล้ว
เร็ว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 
ไปรถลากม้าไปเร็วๆให้ดู
รีบรีบนะ
โอ้ยอีเวนเดี๋ยวซ้ำซะ
เห็นหน้ารถ
หมุนทำไม
หน้าเจอตะปูตำจังเลย
หมุนทำไม
ขยันลุก
มึงไม่ดูทางเลย
เอาที่ไหนอ่ะเลือดหมดแล้วน่ะ
สลับ
เอาเลือดใหม่ เอามึงไปเอาเลือดอะไรนะอีดง
เลือดใครอะนะ
โอ้โหมีอยู่หน่อยเดียวลาดทั้งตัวเลย เออ อรัญญา เป็นไงเนี่ยจะจะหายไหมเนี่ย เฮ้ยจะลำทะลุจอแล้วมานี่ไปไหนกัน
รับรางวัล
โอ้โหรางวัลทั้งคืน
เอาทั้งคืนขอไปดา
เฮ้ย อรัญญา
อะไรอ่ะ ใช่จริงๆด้วยพระยาค่ะเสด็จพี่
อรัญญาจริงด้วย อรัญญา อุ้ยสะบัดพุงด้วย อย่าอรัญญาจะโกรธพี่เรื่องอะไรเจ้าเจ้าเป็นเป็นมนุษย์แล้ว
เจ้าพี่โกรธได้ยังไงอะ
เจ้าเป็นม้าพี่เป็นห่วงแทบแย่
ก็เจ้าพี่นะ
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าอ่ะ
ไม่สนใจหม่อมฉันเลย ดูสิหม่อมฉันเป็นเมียเจ้าพี่แต่เจ้าพี่นะ
เฮ้ย อะไรวะน่ะ ตายแล้วเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยน้ำดง
อะไร
ไอ้นี่เป็นม้าไปแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ
แต่นี่ไง
เป็นม้าแล้วเหรอ
เออ
โอ้โหเป็นม้ายังไม่ใหญ่ขึ้นเลยมึง
เจอ
โอ้ตาย
อะไรวะเนี่ย
อะไรใหญ่อีดง
อยู่แขนขามันน่ะ
ม้าแคะ
มาพิการเขาเขาพูดหลายเรื่องม้าหมายความว่าไง
ไม่รู้ตัวเหรอ
ว่า
บัดเดี๋ยวนี้เจ้ากลับกลายร่างเป็นม้าไปเสร็จแล้วพนม
ฮะเป็นม้า
โอ้โห เฮ้ย
เอเจพระเอกตัวจริงเล่นได้แผ่นไม่แตก่
นี
มึงขายของอะไรไม่มีเขาใช้ทีดีแล้ว
ทีหลังเอาน้ำยาถูเครื่องมั้ง
นึกว่าไฟดูด
อยู่ไม่ได้แล้ว
นี่
กลัว
เสด็จ
ทำไงดีอ่ะ
กลัวคนข้างล่างโดนไฟดูด
น้องโดนสาป
โดนสาป
ถ้าอยากให้น้องหาย ต้องไปนำพานทอง
ที่ไหน
จากซ่องเยจุงมาลดล่าง
มีจุ๊กมีด้วยเหรอ
อยู่ไม่ได้แล้วเพราะปู่เรียก
เดี๋ยว ไปไหนอ่ะ ไม่ลง
ขอโทษ
ทำไมวันนี้ไม่ลง
ขอโทษ
ทำไม
ผมตด
ส อุ้ยเลวมากเลยไปยืน
โอ้ทุเรศทุลังมึงอ่ะทำตัว
ยืนใกล้ๆด้วยนะ
มึงเก็บไม่อยู่แล้วเหรอวะไม่มีความอดกลั้นเลย
ทำไมละตูดมีฟันเน้นไง
โอ้โห
รางวัลก่อน ครับ
แต่ยา
ก็รัญญาสิเมคะที่หม่อมฉันต้องกลายเป็นม้าก็เพราะว่าเจ้าพี่ผิดสัญญา สัญญากับหม่อมฉัน ว่าจะไม่มีใครว่าจะรักหม่อมฉันคนเดียวเผลอแป๊บเดียวเจ้าพี่ก็หนีไม่มีเมียใหม่เชียว
อ๋อบางทีคนเก่ายังไม่หายเลยอ่ะ
มันมีเหตุจำเป็น เสด็จพ่อ
คนใหม่ก็เฟซเข้ามาแล้ว
เฮ้ย
เมสเซนเจอร์ไม่เคยว่าง
เฮ้ย
เอาอะไรเนี่ย
เขาเคลียร์อยู่เห็นไหมเนี่ย
เคลียร์สิ
มึงพูดอะไรอ่ะ
ไม่ได้พูดเลย
หุบปากก่อน
หุบปาก
อรัญญา
จำเอาไว้เลยนะเบียคะ
จะต้องฟังพี่ผิดใช่ปะ
หม่อมฉันจะไม่เชื่ออะไรเสด็จพี่ต่อไปแล้ว
พี่จะอธิบายให้เจ้าฟัง
ตั้งแต่วันนี้ไปอีกห้าเดือนอด
เฮ้ย อรัญญาจะต้องฟังพี่ก่อน
โอ้โห
คือ
ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องอ่ะ
อรัญญา
นี่ไม่ได้เป็นผลอะไรมากเลยแต่
ไม่ได้เป็นผลอะไรเขาอดตั้งห้าเดือนอีดง
เดือนหนึ่งก็เคยอดมาแล้วพี่
อรัญญา
แล้วเขาจะอยู่ได้ไง
ทางนี้อดทางอื่นไม่อดอ่ะ ผมก็อยู่ได้ดิ เป็นอะไร เอ้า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 อะไรเนี่ย
ผมพูดอะไร ฮะ พูดถึงใครที่เขาเคลียร์อยู่เนี่ยฮะ
เพื่อน
พูดถึงเรื่องเพื่อนไปพูดอะไรฉากนี้ไปพูดฉากอื่น
ก็นี่ก็นั่งคุยกับเขาอยู่นี่ไม่
ไม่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 
โอ้โหชีวิตเอ้ยอะไรเนี่ย
พูดถึงเพื่อนจริงไหมเนี่ย
พูดถึงเพื่อนจริง
เออพูดถึงเพื่อนนะ
เพื่อน
เพื่อนชื่ออะไร
ไอ้บิ๊ก บิ๊กนะพี่
พูดถึงใครแน่เนี่ย
เอ้า
พูดถึงเพื่อน
เพื่อน
นี่ใคร
พี่บิ๊ก
เพื่อนมึงอะ
ไอ้บิ๊ก
ชื่อเหมือนกัน
ชื่อเหมือนกันเฉย
คนละคนนะ
ไอ้ คนละคนคนละคนไอ้บิ๊กนี่อยู่แถวไหน
ๆคนละคนไม่มีอะไร อยู่แถวบางพลี
เออไม่ใช่ไงกูอยู่อยุธยา
ก็ใช่ไงก็ไม่เกี่ยวแล้วเป็นอะไรเนี่ย
เออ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 
โอ้โอ้ยอะไรวะนี่แสบจริงๆไอ้บิ๊กเนี่ย จับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะพี่เออ
พูดถึงเพื่อน
เป็นไร
ก็พูดถึงเพื่อนแต่ชื่อเหมือนกูเนี่ย
เราไม่ได้เป็นอย่างมันเราอย่าไปทุกข์ร้อน
ก็มันชื่อเหมือนเหมือนกันแล้วมาพูดแล้วก็เข้าใจผิดเนี่ย
สังเกตง่ายๆไอ้พวกผู้ชายที่บ้าผู้หญิงเนี่ยไอ้พวกผู้ชายที่ดูหนังโป๊บ่อยๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยความจำมันจะเลอะเลือน
ไอ้พวกบ้าผู้หญิงดูหนังโป๊บ่อยๆความจำไม่ดี
เออ ความจำไม่ดี
เลอะเลือนเลย
เราไม่ได้เป็นอย่างมัน
ก็กูไม่ใช่ไง
ก็อย่าไปทุกข์ร้อน
แต่เท่านั้น
ไอ้พวกบ้าผู้หญิงเนี่ยความจำไม่ค่อยดีแล้ว
<laughs>
พี่ไปพักไปสอนรามไป สอนรามไปพัก
อะไร อยู่นี่พูดถึงใคร
สอนราม
กูกูบิ๊ก
ใช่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 
นู่นน่ะ
สอนราม
กู
พีเอส
มันเป็นไรประสาทเป็นไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
ผู้ชายที่บ้าผู้หญิง
ประสาทเลื่อนเลือน
ดูหนังโป๊ด้วย
ดูหนังเอ็กซ์อะไรพูดตรงๆเลย
ประสาทเลอะเลือน
ประสาทเลื่อนเลือน
กูกูใครจำได้ไหม
พี่ออส
มึงนี่ไปใหญ่แล้วนะ มึงต้องพักบ้างแล้วนะ ตายแล้วดูดูสภาพสิ เฮ้ยสป๊อก เดี๋ยวเดี๋ยวฝาก
บอกบ้าเลยบอกนางอยู่โน่น
เอ้าแล้วมึงใครอ่ะ
ผมคันเลนครับ
ไม่ใช่ป๊อกเหรอ
ไม่ใช่ครับ หาประสาทไม่ดี
ไปก่อนนะ
ไปไป